ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โกชองสกายโดมนะคะ วันนี้มีภารกิจที่จะมาตามหาบัตรคอนเสิร์ต wanna One จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาถึงนานแล้วนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยอะแสงในกล้องไม่น่าจะแรงไปเนาะ จริงๆที่หน้าคอนยังไม่มีอะไรนะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ขาย Good Official ซึ่ง ก็ทยอยทยอยหมดไปแล้ว สินค้าหน้าคอนก็มาซื้อตรงนี้ ตอนนี้ มันแดดมากเลยก็เลยไม่ค่อยมีคนนะ ทุกคนแบบไปหลบอยู่ในร่มหมดเลย แต่มันก็ร้อนจริงๆอะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะ คนน่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะเพ่นพ่านมากกว่านี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ข้างหลังนะคะ ซึ่งทางเดินไปที่ข้างหลังเนี่ยก็จะมีพวก ป้ายน้องๆ ก็จะมีเป็นตลาดนัด เหมือนเป็นตลาดนัดขายของแฟนเมดที่แฟนคลับเนี่ย มาเขาเรียกอะไรตั้งร้านขาย อุ๊ย น้องแดน เจอน้องแดน น้องแดน ไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ข้างหลังนะคะของโกช็อกสกายโดม ซึ่งมันก็จะมีสถานีรถไฟตรงนั้นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด ที่ขายสินค้าแฟนเมด เดี๋ยวเลือกสักชิ้นสองชิ้นไปแจก คนที่ดูคลิปนี้แล้วกันเนาะ ไปค่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย น่ารักมากเลย มีแกะอัลบั้มเรามาขายด้วย หน้าไหม้แล้วอะ ร้อนมากเลยอะ ออกจากดง เอ่อ ตลาดนัดแล้วนะคะ ตอนนี้คิดว่ากำลังจะไปหาอะไร เย็นๆกินเลย ร้อนมากเลยอะ ไป ก็คือตอนนี้รอถ่ายรูปกับป้ายน้องแดนอยู่ ยังไม่ได้ถ่ายนะ ยืนรอก่อน งั้นเราก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ คนถ่ายเยอะ ไม่ถ่ายก็ได้วะ ไปไปหาอะไรเย็นๆกินกัน คงชาที่รอคิวกว่า สามสิบ นาที และเราก็ได้มาแล้วนะคะ ไปไปหน้าคอน ไม่โฟกัสเลย ทัวร์หลังคอนแล้ว เดี๋ยวเรามาทัวร์หน้าคอนบ้าง หน้าคอนนี้ เราจะรอให้มันร่มก่อน แดดร้อนมาก
놓지 않겠다고 내게 빛이 되어준 그대 I promise you, I promise you 빛나던 봄날
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนจะต้องเข้าไปในคอนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้บัตรเลยอ่ะ เอ๊ะ หรือจะนกภารกิจเราตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่สำเร็จนะคะ โอเคเราก็ต้องยอมรับมันเนอะ อิจฉาคนมีบัตรคอนเนาะ ทำบุญด้วยอะไรนะ แล้วตอนนี้บรรยากาศคลึกครื้นมาก ผู้คนเข้าไปในเกตแล้ว ตรงนี้นะคะก็เป็น backdrop ให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปกัน ตอนนี้คนไม่มีแล้ว เข้าไปในคอนหมดแล้ว เราก็เลยมีพื้นที่ถ่ายได้ เรามั่นใจว่าทุกคนที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่มีบัตรเหมือนเรานะคะ เมื่อกี้เขาประกาศว่าอีกห้านาทีประตูจะปิด ให้รีบเข้าไปนะคะ น้ององค์ อยากถ่ายกับน้ององค์จังเลยอ่ะ น้ององค์ มีเครื่องบินมาด้วย บินใกล้มากๆเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ ตรงนี้เป็นที่มาเอาบัตรนะคะ สำหรับคนที่จองมา แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมีบัตรที่เหลือหรือเปล่า พอที่จะมีขายให้เราสักใบหนึ่งไหม ไม่น่าจะมีนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของของหายนะคะ ถ้าของหายก็มาติดต่อตรงนี้ได้ ตรงนี้คือห้องน้ำเคลื่อนที่นะคะ เขารู้อะค่ะว่าผู้หญิงต้องเยอะ แล้วก็ห้องน้ำอาจจะไม่พอ แต่ข้างในเนี่ยสะอาดมากเลยนะ ไม่เหมือนที่ไทยนะ แบบนี้ก็น่าเข้านะคะ เหนื่อยมากเลยอะเหนื่อยมากเลย ผู้คนเข้าไปในคอนกันหมดแล้วนะคะ หน้าแดงหมดเลยอ่ะ อ๋อ เหนื่อยมากเลย เออเนี่ยชอบอย่างหนึ่งก็คือเขามีแอเรียของคนที่สูบบุหรี่ไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องมารบกวนคนอื่น เราอยากถ่ายรูปกับ backdrop ตรงนี้ ถ่ายได้เนาะ ป่ะ อยากถ่ายกับน้ององค์ ทุกคนแบบเข้าไปข้างในแล้ว ปกติเขาจะไม่ให้เข้าตรงสายคาด แต่ทุกคนแบบเข้าไปข้างในแล้ว พอใจละ เราไม่ต้องเก๊กอะไรมาก ถ้าถ่ายแล้วปิดหน้าถ่ายทำไมวะ ทุกคนแบบอยากถ่ายแต่ปิดหน้าหมด เนี่ยอีกละปิดหน้า เป็น challenge นะคะ วิ่งถ่ายทีละป้ายนะคะ อ่าวิ่ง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  <laughs> น่ารัก น่ารักอ่ะ อืมเนาะ คนไทยคนเกาหลี คนจีน คนญี่ปุ่น มีหมด เหม็นอ่ะ ย้ายที่ไหม <laughs> ข้างหน้าเราคือกองขยะนะ ชีวิตเรามันก็เหมือนขยะกองนี้แหละ ที่เฝ้ารอให้คนมาเก็บ สภาพคนนกบัตรคอนมันจะเป็นแบบนี้
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
สรุปวันนี้ก็คือเรานกบัตรคอนนะคะ ก็คงไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วเนาะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน เมื่อกี้ไลฟ์ไปใน ไอ จี นะคะ น้องๆหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่หาซื้อจาก คุณลุง ที่เดินขาย ที่หน้าคอน ก็คือคุณลุงเขาขายแพงนะคะ การมาต่อคิวซื้อบัตรตรงเนี้ย น่าจะได้ราคาที่ถูกกว่า ก็เลยคิดว่าจะรอต่อต่อคิว แต่ว่า เหมือนเขาจะขายในอินเทอร์เน็ตหมดไปแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่มีให้ซื้อ ดูอีกที อ๋อ เก็บแล้ว ตั้งใจ รักษาผิวหน้ามา มาโดนแดดวันเดียวก็คือจบ ตอนนี้เสียงในคอนแบบว่าเริ่มเริ่มแสดงแล้ว เสียงกรี๊ดแบบว่า อาจจะไม่ได้ยินในกล้องนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังยิน แต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงคนกำลังกรี๊ด ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้านแล้วนะคะ สรุปก็คือไม่ได้ดูนกบัตรคอนนะคะ <laughs> ปะ เราขอปิดคลิปตรงนี้ไม่ยังไม่ปิด เรามีของแจก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่บ้านแล้วกันเนาะ ว่าของแจกเป็นอะไร ของแจกของเราก็คือสิ่งนี้นะคะ เราจะทำการ ปีนขึ้นไปนะคะ ปีนตรงนี้นะคะ ปีนขึ้นไปแล้วก็แกะมันลงมาค่ะ แล้วก็ขโมยมันมาแจกทุกคนค่ะ ไม่ใช่ไหมอ่ะ ไปกลับบ้านกัน หกโมง จะทุ่มหนึ่งแล้ว บรรยากาศยามเย็นที่โกช็อกสกายโดม น่าเดินเล่นมาก สงบมาก เพราะว่าทุกคนเข้าไปในคอนแล้ว ดูดิ สงบมากเลยอะ เด็กน้อยปั่นจักรยาน ทุกคนมาเดินเล่นออกกำลังกาย ตรงนี้ก็มีสนาม สนามฟุตบอล เออ ชอบบรรยากาศตรงนี้อะ แม่ค้าทุกคนเก็บ เราก็กลับ คนมาถึงช่วงแจกของกันแล้วนะคะ ก็คือหน้างานคอนเนี่ย เราได้ซื้อของมาหนึ่งชิ้นเป็นของแฟนเมดนะคะ มันก็คือที่ใส่ปลอกแท่งไฟนั่นเองนะคะ เป็นของแดเนียลนะ น่ารักมากเลย ถ้าแจกแต่ปลอกแท่งไฟไม่มีแท่งไฟคนที่เอาไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไรถูกไหม เราก็เลยคิดว่าจะแจกเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ เราจะแจกแท่งไฟไปด้วย กับ อะไรเนี่ย ปลอกแท่งไฟแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองใส่น้องใส่น้อง เจน่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหมเอ่ย น้องมาแล้ว จ้า เอาไปดูคอนเนาะวันที่เก้าใช่ไหม ไม่ใช่สิ จองบัตรวันที่เก้าเนาะ พี่จะสุ่มแจกห้ารางวัล แจกแบบนี้นะคะ ให้กับผู้โชคดี หนึ่งคน และอีกสี่คนนั้นก็จะแจกเป็นแท่งไฟอย่างเดียวไม่มีปลอกนะ เพราะว่าซื้อมาแค่อันเดียว สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกรอกข้อความด้านใต้ มันจะมีลิงก์ข้างล่างนะคะ ตอบคำถามสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะห้ารางวัลที่บอกไปนะคะ นี่เซตนี้หนึ่งเซต แล้วก็แท่งไฟ wannaone อีกสี่แท่งนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะคะ รู้สึกเดือนหน้าจะมีคอน เอ็กโซ เดี๋ยวคอน เอ็กโซ เนี่ยจะเอาของมาแจกอีก เป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย